สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สาระดีๆ น่ารู้ที่เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการเงินแบบองค์รวมนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะเรื่องของเราเป็นเรื่องของการวางแผนแบบองค์รวม วันนี้สัปดาห์นี้นะฮะมีเรื่องน่าสนใจอีกอันหนึ่งสำหรับคนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายเนี่ยคงจะมีอยู่นะครับ คราวนี้เรามาดูกันดีว่าลำพังเนี่ยถ้าเรามีแค่มัน เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอย่างเดียวเนี่ย มันจะสามารถที่เราจะอยู่ได้ไหมฮะในเวลาที่เราต้องการการเกษียณเนี่ยนะฮะ ดูซิว่าเราจะจัดการยังไงและจะแบ่งไว้ยังไงนะครับ พบกับคุณธนาทรคล่องการเขียนครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ในบุญครับ
ครับผมสวัสดีครับเชิญเลยครับ
ครับ วันนี้นะครับเป็นตอนชื่อว่าวางแผนใช้จ่ายหลังเกษียณนะครับด้วยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ เคสเนี้ยเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยอายุ 60 เพศชาย สถานภาพเนี่ยหย่าร้างนะครับ มีลูกสาว2คนก็อยู่ในวัยทำงานกันหมดแล้ว อาชีพนี่ก็เพิ่งเกษียณนะครับ ก็เขาบอกว่าเป้าหมายทางการเงินของเขาเนี่ยคือมีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณไปจนถึงอายุ 85 ปี ทีนี้ต้องมาดูว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเขา มีสินทรัพย์มีหนี้สินมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีรายได้กับรายจ่ายนะครับเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มตรวจสุขภาพทางการเงินเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ด้วย ดูที่งบดุลส่วนบุคคลก่อนนะครับ ว่าในสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินเขามีอะไรบ้าง สินทรัพย์ของเขานะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีสินทรัพย์สภาพคล่องอยู่ที่ 500,000 บาทอยู่ใน รูปแบบของเงินฝากออมทรัพย์ ดอกเบี้ยเนี่ยได้อยู่ 0.2% สินทรัพย์ลงทุนเนี่ยมีอย่างเดียวเลยคือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ซึ่งทำงานมานะครับก็ประมาณสัก 30 กว่าปีเนี่ย เขาก็เก็บเงินไว้ในตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ เหมือนเป็นแหล่งเงินออมแหล่งเดียวเลยอะ ที่เขามีอยู่ ส่วนไอ้เงินออมทรัพย์เนี่ยก็เป็น เงินที่ได้จากเงินชดเชยจากการเลิกจ้างแรงงาน แล้วก็นำไปชำระหนี้สินต่างๆนะครับ จ่ายหนี้บ้านหนี้อะไรไปจนเหลือเงินก้อนอยู่ในออมทรัพย์เนี่ย 500,000 แล้วก็มีอยู่ใน Provident Fund ก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอีก 3 ล้าน 5 ซึ่งตรงนี้ลงทุนในนโยบายความเสี่ยงต่ำนะครับ ได้ดอกเบี้ยเนี่ยไม่ใช่ได้ดอกเบี้ย ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.5% อันนี้ไม่ได้มีดอกเบี้ย ไม่เหมือนกับเงินฝาก เงินฝากจะมีดอกเบี้ย นะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่า เขาจะทำยังไงด้วยเงินก้อนนี้ของเขาไอ้ Provident Fund เนี่ยที่มีอยู่ประมาณ 3.5 ล้านกับเงินฝากออมทรัพย์อีก
อยู่ได้ไหม
500,000 เขาก็ถามผมมา ว่าเขาจะวางแผนใช้จ่ายเงินตรงนี้ได้ไหม นะครับซึ่งเราก็ต้องมาดูอีกนะว่า เราเนี่ยใช้จ่ายเงินมากน้อยแค่ไหนไง
พฤติกรรม เออ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องมาทำในเรื่องของ รายรับรายจ่ายให้ดีว่ารายจ่ายเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันต้องเป็นนอกจากค่ากินค่าอยู่มีค่าอะไรอีกหรือเปล่า เราใช้มากน้อยแค่ไหนบางคนเนี่ย
ครับ
ใช้เดือนละหลักพัน นะบางคนใช้เดือนละหลักหมื่นบางคนใช้เดือนละหลักแสนอย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้หลักแสนเนี่ยแล้วมี Provident Fund อยู่ 3.5 ล้านเนี่ย มันก็ยากนะที่จะอยู่ได้ไปจนถึงอายุ
โอ้โฮ
85
ครับ
แต่ถ้าคุณใช้หลักพันหลักหมื่น แบบไม่ใช่แบบ 8-9 หมื่นนะหลักหมื่นแบบหมื่นสองหมื่นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะไปอยู่ถึงอายุ
เรามาดูกัน เรามาดูกัน
80 หรือ 85 นะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้ดูว่ามีเงิน 3.5 ล้านเนี่ยใน Provident Fund เนี่ยมันจะอยู่ได้สักกี่ปี นะนอกจากนั้นก็ยังมีทรัพย์สินส่วนตัวก็คือเป็นบ้านที่อยู่อาศัยปัจจุบันนะครับปลอดหนี้แล้วที่เมื่อกี้บอกว่าได้เงินชดเชยจากการเลิกจ้างมาแล้วก็ไปปลดหนี้ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
ที่อยู่อาศัยปัจจุบันเนี่ยมูลค่าอยู่ที่ 3.5 ล้าน เท่ากับว่าสินทรัพย์ของเขาทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่ 7.5 ล้าน นะเป็นสินทรัพย์ที่เตรียมเอาไว้เพื่อการเกษียณเนี่ยประมาณ 4 ล้าน อยู่ในเงินฝาก 500,000 อยู่ใน Provident Fund 3.5 ล้าน หนี้สินเนี่ยไม่มีแล้วเคลียร์ไปหมดแล้วนะครับ โดยที่การจัดสรร asset allocation นะ การจัดสรรสินทรัพย์ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบของเงินฝาก กับกองทุน
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
รวมตราสารหนี้นะครับก็คือ Provident Fund เนี่ยลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้หมดเลยนะครับเท่ากับว่า
กองทุน ครับ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 100% เลยลงทุนอยู่ในเงินฝากกับตราสารหนี้ ทีนี้มาดูสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งอันนี้คือให้เห็นว่าสถานะทางการเงินณปัจจุบันเนี่ยมีทรัพย์สินเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับเพื่อเอาไว้ใช้
มันอย่างเงี้ย
ในยามเกษียณอีก20กว่าปีเนี่ยที่เขาบอกเขาอยากจะมีชีวิต ใช้จ่ายหลังเกษียณอีกสัก25ปีไปจนถึงอายุ85นะเพราะอายุเฉลี่ยของคนไทยปัจจุบันเนี่ย นะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก80แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอายุคนก็ยืนขึ้นนะทุก3ปีเนี่ยอายุเฉลี่ยคนไทยก็จะเพิ่มขึ้นปีหนึ่ง นะครับในอนาคตเนี่ยอายุเฉลี่ยจะไปถึง85หรือว่า90ปีก็เป็นไปได้
ครับ
ทีนี้มาดูในส่วนที่เป็นรายได้กับรายจ่ายนะครับ ว่ารายได้ของเขาเนี่ยพอณวันที่เขาไม่ได้ไปทำงานแล้วเนี่ย เขายังมีรายได้จากทรัพย์สินของเขาไหมหรือว่ามีรายได้จาก ส่วนไหนบ้างนะครับ รายได้ของเขาเนี่ยก็คือมีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะ อยู่ที่600บาทแล้วก็ ประกันสังคมเนี่ยก็จ่ายบำนาญให้ เดือนละ 5,000 บาท เท่ากับว่ารายได้ของเขาเนี่ยเข้ามาทุกเดือนเลย เดือนละ 5,600 ถ้าวันนี้เขาใช้จ่ายเดือนละ 5,600 ก็ไม่ต้องไปดึงเงินเก่าที่มีอยู่มาใช้ถูกไหม
ก็ ใช่อืม
แต่วันนี้เรามาดูกันซิว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ท่านนี้เนี่ยเขาใช้จ่ายเท่าไหร่ นะครับซึ่ง
ครับ
อย่างที่ผมเคยบอกนะว่า ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันเพราะมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน
มันไม่เท่ากันหรอกอืม
บางคนใช้เดือนละหมื่นก็พอบางคนใช้เดือนละ
ใช่
50,000 บางคนใช้เดือนละแสนบางคนใช้เดือนละ500,000ก็มีนะ
อืม
ซึ่งฉะนั้นเนี่ย ค่าใช้จ่ายในแต่ละครอบครัวไม่เท่ากัน ของเคสนี้นะครับผมก็บอกว่าให้เขาลอง
ครับ ทำบัญชีค่าใช้จ่ายบัญชีรับจ่ายไหม
ทำบัญชีค่าใช้จ่ายดูซิว่า
อืม
ผ่านไปสักเดือน2เดือนเนี่ยเขาใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่เราจะได้คำนวณถูกว่า
อืม
ค่าใช้จ่ายของเรามันมีอะไรบ้างนะครับพวกค่ากินค่าอยู่หรือว่ามีค่าผ่อนอะไรอีกไหมเคสเนี้ยเขาไม่มีค่าผ่อนอะไรแล้วก็ไม่ได้มีค่าดูแลรักษารถประกันรถยนต์เพราะว่าเขาขับรถไม่เป็นเขาก็ขึ้นรถสาธารณะหรือว่าเรียก Grab เรียกอะไรพวกนี้ไป นะครับ รายจ่ายของเขานะก็มีค่าสาธารณูปโภคนะครับอยู่ที่เดือนละ 2,000 บาท ใช้จ่ายส่วนตัวนะครับอยู่ที่เดือนละ 2,500 ค่าอาหารนะครับอยู่ที่เดือนละ 6,000 ค่าเดินทางอยู่ที่เดือนละ 2,000 ดูแลสุขภา
อืมก็เซฟ อืม
พเขาก็บอกว่ามีตรวจสุขภาพประจำปีค่าทำฟันค่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ อยู่ที่ปีละ 50,000 บาท ดูแลซ่อมแซมบ้านอีกปีละ 10,000 บาท นะครับเคสเนี้ย ใช้จ่าย ต่อปีเนี่ยนะครับ เป็นรายจ่ายผันแปรทั้งหมดเลยรายจ่ายจำเป็นเนี่ยไม่มีแล้วเพราะว่าไม่ได้มีผ่อนอะไรแล้วนะครับ ก็รายจ่ายทั้งปีอยู่ที่ 210,000 บาท ในขณะที่รายได้ของเขาอยู่ที่ 67,000 ต่อปี หรือว่าเดือนละ 5,600 นะครับแต่รายจ่ายของเขาอะ ตกเดือนละประมาณ หมื่นกว่าบาท 17,000 ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเขา ติดลบอยู่ ปีหนึ่งเนี่ยติดลบอยู่ประมาณ 142,800 บาท
ครึ่งๆอะ ครับ
เพราะว่ารายจ่ายเขา 210,000 นะในขณะที่รายได้ประมาณไม่ถึง 70,000 เกือบ 70,000 ก็ติดลบอยู่ประมาณ 140,000 กว่าๆถ้าคิดเป็น ต่อเดือนเนี่ยรายจ่ายที่เขาติดลบอยู่ก็ตกเดือนละประมาณ 12,000 ครับพี่ในบุญ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย พอเราคำนวณตรงนี้แล้วเนี่ยว่ารายจ่ายเขาติดลบอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 หรือว่าปีละประมาณ 140,000 เนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าวันนี้ไอ้ตัว Provident Fund ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาหน้าเกษียณขึ้นมา ไอ้ตัว Provident Fund ที่เรามีอยู่ 3.5 ล้าน นะครับกับ ตัวเงินฝากธนาคารอยู่ 500,000
500,000 อืม
เท่ากับส่วนที่เขาเตรียมเอาไว้แล้วเพื่อ วัยเกษียณเป็นค่าใช้จ่ายวัยเกษียณเนี่ยนะครับ อยู่ที่4 ล้านบาท นะวันนี้อายุ60หยุดทำงานแล้ว ถ้าบอกว่าต้องดึงเงินมาใช้เพราะติดลบ ทุกเดือนเดือนละ 12,000 ปีหนึ่งก็ประมาณ 140,000 บาท นะครับถอนออกมาใช้แบบนี้ทุกเดือนทุกเดือน
ครับ
เป็นเวลา25ปีแต่ว่าอย่าลืมนะว่าถ้าเราอยากจะคงคุณภาพ
มันมีเรื่องเงินเฟ้อด้วยอะ
ใช่อยากจะคงคุณภาพชีวิตของเราไว้เนี่ย ที่แบบเดือนละ 12,000 ที่ต้องถอนมาใช้เนี่ย มันต้อง คำนวณเผื่อเงินเฟ้อทุกปี
ใช่
ปีละ 3% เท่ากับว่า เดือนปีนี้ใช้เดือนละ 12,000 ถูกไหมปีหน้าเนี่ย
อืม
ก็ต้องเป็น 12,000 กับอีกประมาณ 300อย่างเงี้
12,000 บวก 3% อืม
ย เศษๆขึ้นไปทุกปีทุกปีนะครับ ถ้าเราถอนเงินออกมาแบบนี้นะครับกรณีที่หลังเกษียณเนี่ยไม่ลงทุนอะไรเลยนะ ต้องมีเงินต้นเนี่ย นะครับ 5,250,000 บาท ดูแถบสีเขียวที่เขียนว่ารวมค่าใช้จ่ายหลังเกษียณกรณีที่ไม่มีผลตอบแทน อันนี้คือเหมือนกับ เอาเงินมาเก็บไว้ในตู้เซฟที่บ้านไม่มีดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้น
อืม
ต้องเก็บไว้ 5.2 ล้านแล้วถอนออกมาใช้เดือนละ 12,000 เป็นเวลา25ปี นะครับเงินหมด แต่วันนี้นะครับด้วยการลงทุนใน Provident Fund เนี่ยที่บอกว่าลงทุนด้วยผลตอบแทนอยู่ประมาณ 1.5% สำหรับเงินก้อน 3.5 ล้าน กับเงินฝากดอกเบี้ย 0.2% กับเงินต้นเงินฝากอยู่ที่ 500,000 บาทเนี่ย ทรัพย์สินที่เตรียมเอาไว้4ล้านเนี่ยได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 1.3%
อืม
ถ้าหลังเกษียณนะครับเราลงทุน มีผลตอบแทนที่ 1.3% ดูแถบสีส้มๆนะ ตัวเลขที่ต้องเตรียมก็คือเงินที่ต้องเตรียมหลังเกษียณเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,400,000
อืม
นะครับในขณะที่ วันนี้ <coughs> เรามีอยู่4ล้าน จริงๆมันขาดเงินอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาท นะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเงินเขาจะไปหมดนะครับ ตอนที่เขาอายุประมาณ 82 ปีกว่าๆไม่ถึง 83 ปี
ครับ
ฉะนั้นที่ถ้าวันนี้เกิดเขา
อืม
อายุยืน ทะลุไปถึง
85
83 ถึง 90 อย่างเงี้ย เงินจะหมดเพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วไงว่าถ้าถอนออกมาแบบนี้นะครับกับจาก
อืม
Provident Fund เนี่ย เพราะ Provident Fund มันไม่ได้มีดอกเบี้ยที่เป็นเหมือนดอกเบี้ยการันตีว่าได้เท่าไหร่
ครับ
ก็เท่ากับว่าต้องถอนออกมาจาก เงินฝากก่อนเนาะเขาถอนจากเงินฝากธนาคารของเขาก่อนทุกเดือนเดือนละ 12,000 12,000 พอไอ้เงินก้อน
อืม
500,000 หมดเนี่ยเขาก็ต้องทยอยถอนออกมาจาก Provident Fund
อืม
ซึ่งทำแบบนี้นะครับจะอยู่ได้ประมาณ 22 ปี เงินก็จะหมดลง ตอนนั้นก็จะเหลือทรัพย์สินอยู่อย่างเดียวคือบ้าน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเคสนี้ถ้าสมมุติว่า ใช้ Provident Fund อย่างเดียวเลยโดยที่ไม่ไปหา Passive Income จาก
อืม
สินทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ย ก็จะอยู่ได้ประมาณนั้น 22 ปี เงินหมดตอนอายุ 82 นะครับพอเราทราบแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
นะ ก็อาจจะต้องถ้าอยากจะอยู่ถึงอายุ 85 ก็ต้องลดรายจ่ายลงถูกไหม
อาถูกต้อง
แต่พอมาย้อนดูรายจ่ายของเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
มันก็ เค็มๆนะ
มันก็น้อยนะ
เออเขาเค็มๆอยู่แล้วนะอืม
จริงๆใช้เดือนเดือนไม่ถึง 20,000 เลยอ่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ก็เหนื่อยนะถ้าเกิดจะไปลดค่าใช้จ่ายอะไรอีก
ลดยากนะผมว่าอืม
มันลดยากละ ฉะนั้นก็ต้องมาวางแผน นะครับ ว่าจะลงทุนกับสินทรัพย์ที่เขามีอยู่เนี่ยไปลงทุนกับอะไรดี เพื่อให้มันมี
อา
passive income กลับเข้ามาอย่างน้อยๆก็คือ ให้มันมีดอกเบี้ย
เสมอตัวก็ยังดีอืม
หรือว่าผลตอบแทน จากการลงทุนเนี่ย นะครับในรูปแบบของเงินปันผลหรือดอกเบี้ยออกมาเนี่ยให้มัน cover กับค่าใช้จ่ายที่มันติดลบอยู่ปีละ 140,000 หรือว่าเดือนละ
อาให้มันเสมอตัวนะ
12,000 เนี่ย
ครับ
นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันนะว่าเราจะวางแผน
ทำอะไรได้มั่งอืม
ยังไงได้บ้างนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวงบดุลนะครับตัวใหม่ที่เราจะ มาวางแผนกันเนี่ย นะครับ
อา
เนื่องจากว่าเงินฝากออมทรัพย์เดิมเนี่ยนะครับได้ดอกเบี้ยแค่ 0.2 นะมันเป็นแบบออมทรัพย์รุ่นเก่าแล้วที่มีสมุดเงินฝากเดี๋ยวนี้มันมีออมทรัพย์แบบ
ครับ
e-saving หรือว่าเงินฝากออนไลน์ที่ได้ดอกเบี้ยที่มากขึ้นนะครับเราก็ควรจะต้องโยกมันไปในเงินฝากประเภทนี้หน่อย
อืม ครับ
นะมันได้ดอกเบี้ยประมาณ 1.5% นะครับผมก็จะให้เขาเนี่ยการเงินเอาไว้ในเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์เนี่ย ที่ประมาณ 300,000 ก็คือเขาดึงเงินออกมาทุกปีปีละประมาณ
อืม
140,000 150,000 นะ
ครับ
ฉะนั้นการเงินตรงนี้ไว้ประมาณสัก2ปี นะครับ เงินที่เหลือเนี่ย อีกประมาณ 3 ล้าน 7 ซึ่งอยู่ในออมทรัพย์เดิม 200,000 กับ Provident Fund เดิม 3 ล้าน 5 มันต้องไปหาที่อยู่ของเงินใหม่ นะเพื่ออะไรเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยหรือว่าเงินปันผลออกมาเป็นค่าใช้จ่าย
อืม
ให้มัน cover กับสิ่งที่เขา ติดลบอยู่นะครับ เงินฝากเนี่ย
ครับ
ยังเหลือ 200,000 เมื่อกี้ ผมก็ให้เขาเนี่ยโยกไปอยู่ที่กองทุนรวมตราสารหนี้ นะครับ 200,000 ตรงนี้จะได้ผลตอบแทนมากกว่าเงินฝากออมทรัพย์อีกนิดนึงนะครับอยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ
2%
ครับ
นะแล้ว Provident Fund เนี่ย3ล้าน5เนี่ยต้องเปลี่ยนที่อยู่ของเงิน ก็คือไปลงทุนใน
อืม
หุ้นกู้บริษัทเอกชนนะครับ ก็ไปเลือกลงทุนที่บริษัทที่มีความมั่นคงนะ แล้วก็ดูว่าเขาจะต้องไม่โกงเราอะก็คือจ่ายดอกเบี้ยเราตรงๆนะครับ
<chuckles> อืม
ก็ต้องเรตติ้งเนี่ยเรตติ้งต้องแบบ Triple B บวกขึ้นไปนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยดอกเบี้ยจะอยู่สักประมาณ 4% เงินต้นที่ลงทุนอยู่ที่ประมาณ2ล้าน5นะครับ
อืม ครับ
อีก1ล้านเนี่ยก็จะไปลงทุนในพวกกองทุนที่เป็นพวก property fund หรือว่าพวก
Property
REIT ต่างๆนะครับ
ครับ
อันนี้จะได้ดอกเบี้ยเฉลี่ยนะ เป็นเงินปันผลไม่ใช่ดอกเบี้ย เงินปันผลอยู่ที่ประมาณ 6% นะครับ
อืม
เท่ากับว่าเราจัดสรรที่อยู่ของเงินใหม่แล้ว
ครับ
เงินสดจากกองทุนรวมตราสารหนี้แล้วก็หุ้นกู้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
อืม หุ้นกู้
75% ของเดิมเนี่ยไอ้พวกตราสารหนี้เงินสดเนี่ยอยู่ประมาณ
อา
100% นะ อันนี้จะลดลงมาเหลือ 75 อีก
ลดมานิดหน่อยอืม
25% จะไปอยู่ในรูปแบบของ property fund กับ REIT นะครับ
ครับ
ฉะนั้นพอเราจัดสรรเงินแบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดูกระแสเงินสดมันจะเปลี่ยนไป กระแสเงินสดรับเนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอน
อืม
เพราะว่ามันมีดอกเบี้ย กลับเข้ามาให้เรา
อา
นะของเดิมเนี่ยจะมีแค่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถูกไหมครับ
ประกันสังคม
อยู่ที่เดือนละ 600 บาท ประกันสังคม เดือนละ 5,000 อันนี้เป็นเงินที่ได้เข้ามาทุกเดือนทุกเดือนเลย
ครับ
ส่วนดอกเบี้ยเงินฝาก นะครับ อยู่ที่ 4,500 บาท จากเงินต้นประมาณ
อืม
300,000 นะครับ ดอกเบี้ยจากหุ้นกู้บริษัทเอกชนเนี่ย อันนี้ดอกเบี้ย 4% ของเงินต้น 2 ล้าน 5 ก็จะได้ 100,000 บาท นะครับ แล้วก็จะมีเงินปันผลจาก property fund แล้วก็ REIT ที่เราคาดว่าจะได้สัก 6% จากเงินต้น 1 ล้าน
อืม
ตรงนี้ก็จะได้เข้ามาปีละ 60,000 บาท ฉะนั้น passive income ที่จะเข้ามาจากทรัพย์สินของเราที่เราจัดสรรใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
จะเข้ามาปีละประมาณ 164,500 บาท รายได้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น
อืม ครับ
ในขณะที่ค่าใช้จ่ายเดิมเนี่ยอยู่ประมาณ 210,000แต่อย่าลืมว่ามันจะมี
อืม แล้วต้องมีภาษีเหรอ
ภาษีนะครับดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยไม่ถึง
อาครับ
20,000 เนี่ยมันไม่เสียภาษีนะครับแต่ดอกเบี้ยจากหุ้นกู้บริษัทเอกชนที่เข้ามา 100,000 เนี่ยจะถูกหักณที่จ่าย 15% ฉะนั้น
ครับ
withholding tax หรือว่าภาษีหักณที่จ่ายหุ้นกู้มันก็จะไปอยู่ในรายจ่ายของเรา
อา
อยู่ที่ 15,000
ครับ
ครับโดยที่ property fund กับ REIT เนี่ยจะถูกหักภาษีณที่จ่าย 10% จาก 60,000 ก็คือหัก
อืม
6,000 บาท
ครับ
ก็เท่ากับว่าไอ้ passive income ที่มาจากแหล่งเงินหลายๆแหล่งเนี่ย 160,000 นะครับจะถูกหักภาษีณที่จ่ายไปประมาณ 21,000
อืม
เท่ากับว่ารายจ่ายของเขาก็เลยเพิ่มขึ้นมาจาก 201,000 เป็น 230,000 มันก็ชนกันพอดีเลยรายได้ก็ 230,000 รายจ่ายก็
อา ก็ชนกันพอดีเลยอืม
230,000 เท่ากับว่า
ชนกันพอดีอืม
มันชนกันไม่ต้องไปถอนเงินจากเงินฝากออมทรัพย์หรือจากทรัพย์สินใดๆออกมา
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือว่าพอไปถึงปีภาษีถัดไปที่จะต้อง
อา
มีหน้าที่ยื่นภาษีถูกไหมครับ
อาจะได้ชดเชยครับอืม
เพราะเรามีรายได้ เรามีรายได้จากดอกเบี้ยแล้วก็พวกเงินปันผลเนี่ยประมาณปีละ 160,000 นะครับ
อืม
เราก็เอาตัวเนี้ยไปกรอกในภงด.
ครับ
ภงด. 90 นะครับในเงินที่เขาเรียกว่ารายได้จากเงินดอกเบี้ยเงินปันผลมาอยู่ในมาตรา 40 วงเล็บ 4 นะพอไปกรอกเงินจำนวนนี้ลงปุ๊บ
อืม
160,000 เนี่ยทุกคนเนี่ยมีค่าลดหย่อนส่วนตัวอยู่แล้ว 60,000 บาทแค่หักค่าลดหย่อนไป 60,000 บาทเนี่ยรายได้เหลือแสนเดียวไม่ถึง 150,000 ไม่เสียภาษี
อา
ฉะนั้น
เดี๋ยวได้คืน
ไอ้ withholding tax หรือภาษีหักหน้าที่จ่ายที่เราจ่ายไปแล้ว 21,000 เนี่ยเราก็ไปติ๊กว่าเราขอคืนนะครับ
อา <clears throat>
นั้นเนี่ยในปีถัดไปช่วงมีนา
ก็ได้คืน
เมษาเนี่ยเราก็จะได้เงินคืนกลับมา 21,000เราก็เหมือนมีโบนัสเข้ามาในปีถัดไปที่เราจะมีเงินจากภาษีคืน
ครับ ไว้สะสมได้อืม
อีก 20,000 ซึ่งไอ้ 20,000 เนี่ยก็จะเป็นรางวัลให้กับตัวเองบ้างก็ได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อนซื้ออะไรให้กับตัวเองบ้างก็ได้เพราะว่า
อา ครับ
เรามี passive income ที่สามารถนะครับ
ไม่กระทบ
นำมาใช้จ่ายโดยที่ไม่ต้องไปดึงเงินเก่าเรามาใช้เพราะว่า
อืม อา
หลักของเราเนี่ยไม่มีใครอยากจะไปดึงเงินต้นออกมาใช้หรอก
ครับ
เพราะว่าถ้าไปดึงเงินต้นออกมาใช้เนี่ยมันต้องมีวันหมดไง
ใช่อืม
สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าเราจะทำยังไงให้เงินต้นคงอยู่แล้วเราเอาดอกเบี้ยดอกผลเงินปันผลของมันมาใช้นะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมก็มาวางแผนให้กับเคสนี้นะครับซึ่ง <coughs> เขาก็บอกว่า เมื่อเป็นแบบนี้มันก็ดีตรงที่ว่าเงินต้นเขาไม่หายไปไหนเงินต้นเขาก็ยังคงอยู่
ครับ
นะครับเขาก็กินดอกเบี้ยเงินปันผลอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ถ้าวันหนึ่งเขาใช้จ่ายมากกว่านี้ก็ต้องมาวางแผนกันใหม่
อืม มาว่ากันใหม่อืม
ก็อาจจะต้องไปลงทุนอะไรที่มันอยากจาก หุ้นกู้ที่เป็น Triple B บวกขึ้นไปก็อาจจะเป็น Triple B ลบขึ้นไปเพื่อจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาจาก 4% เป็น 5% อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นอีกคิดหนึ่งเป็นแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่อยู่ในวัยเกษียณแล้วที่อยากจะลองสร้าง
ครับ
Passive Income จากสินทรัพย์ที่เรามีอยู่เพื่อจะได้นำมาใช้จ่ายนะอย่างน้อยๆก็ไม่ต้องไปดึงเงินต้นออกมาใช้นะครับ เคสเนี้ยก็สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินซึ่งเขามีเป้าหมายเดียวเลยก็คืออยากจะมีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณไปจนถึงอายุ
อืม
85 ไม่ได้ต้องซื้อรถใหม่ไม่ต้องปรับปรุงบ้านอะไรแล้วเพราะว่าอยู่คนเดียวรถก็ขับไม่เป็นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
เออ
ก็ยังมีทรัพย์สินอีกบ้านก็ยังอยู่อีกหนึ่งหลังนะ ไม่ได้ไปไหนเขาก็บอกว่าวันหนึ่ง
อา
ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วเขาก็ส่งต่อบ้านส่งต่อสินทรัพย์ที่เขามีอยู่เป็นมรดกให้ลูก2คน
เป็นมรดกไปอืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ต้องมาเขียนพินัยกรรมอีกนะ ว่าอะไรจะยกให้ใคร <coughs> สมมุติบ้านยกให้ลูกคนที่1ทรัพย์สินที่อยู่ในหุ้นกู้ ใน กองทุนต่างๆให้ลูกคนที่2อะไรอย่างเงี้ยก็แบ่งกันไป
อืม
ซึ่งก็ต้องควรเขียนพินัยกรรมเอาไว้ด้วย นะครับ
อืม อันนั้นคือสิ่งที่ท่านได้แนะนำกันไปอืม
ก็เคสนี้ก็ สามารถ ใช่ครับเคสนี้ก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายทางการเงินนะครับด้วยการวางแผนการเงินแบบองค์รวมครับพี่ในบุญ
โอเคนะครับอันนี้เป็น สิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะมีแค่เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะวางแผนการเงินได้ถ้าเราสามารถรู้ว่าเรามีรายรับอยู่เท่าไรเรามีรายจ่ายอยู่เท่าไรแล้วเรา ได้เผื่ออะไรไว้บ้างนะครับคราวนี้ท่านใดที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนการเงินหรือมีคำถามเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนการเงินนะครับ จะติดต่อขอความรู้จากคุณธนาทรได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็สามารถนะครับทักทายผมมาใน Facebook ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวมีแถบชื่อขึ้นให้ชื่อธนาทรคล่องการเขียนสะกดเป็นภาษาไทยนะครับก็สามารถสอบถามคำถามเข้ามาหรือว่าต้องการให้วางแผนการเงินก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับ
โอเค ก็ขอบคุณคุณธนาทรมากนะครับสำหรับการเป็นวิทยากรของเราในวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ